อยากจะเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการ แต่ว่าอายุยังน้อยอยู่เลย ปัจจุบันนะครับเยาวชนรุ่นใหม่มีแนวโน้มที่อยากจะก้าวเข้าสู่อาชีพผู้ประกอบการตั้งแต่อายุยังน้อย โดยมุมมองที่ว่าธุรกิจเป็นอาชีพที่ให้อิสระ สร้างรายได้ และสามารถสร้างความมั่งคั่งได้รวดเร็วกว่าการทำงานประจำทั่วไป และด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่มนุษย์มีความต้องการในการอุปโภคบริโภคที่มากขึ้น ส่งผลให้ธุรกิจต่างๆ มีการใช้ทรัพยากรที่มากขึ้น โดยไม่ได้คำนึงถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่จะตามมา ดังนั้นการสร้างความตระหนักรู้ในการเป็นผู้ประกอบการที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม จึงเป็นสิ่งสำคัญต่อผู้ประกอบการรุ่นเยาว์อย่างมาก แต่การจะเริ่มต้นธุรกิจก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะเด็กๆเหล่านี้ต้องเจออุปสรรคมากมาย ทั้งการขาดเงินทุน การขาดที่ปรึกษา และการขาดประสบการณ์ในการทำธุรกิจจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการได้กำไร หรือการเผชิญกับความล้มเหลวในบางครั้ง จะดีกว่าไหมครับ ถ้ามีพื้นที่ให้เยาวชนเหล่านี้สามารถพัฒนาทักษะและเสนอไอเดียของพวกเขา โดยที่มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำอยู่ ศูนย์บ่มเพาะธุรกิจเพื่อเยาวชนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จึงถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และพัฒนาทักษะการเป็นผู้ประกอบการ ให้กับเยาวชนที่มีความฝันแต่ยังขาดโอกาสในการเริ่มต้น โดยเราจะคัดเลือกเยาวชนที่มีไอเดียที่น่าสนใจ และสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน มาเข้าสู่โปรแกรมการพัฒนาทักษะ ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆ และในส่วนแรกนะครับ การได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญในด้านการเงินและธุรกิจ โดยเรานะครับจะเปิดโอกาสให้เยาวชนที่มีไอเดียธุรกิจที่น่าสนใจเนี่ยได้นำเสนอ และปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อปรับปรุงและต่อยอดธุรกิจของพวกเขา ในส่วนที่ 2 การฝึกอบรมทักษะการเป็นผู้ประกอบการ โดยเรานะครับจะจัดคลาสการฝึกอบรมที่จะช่วยให้เยาวชนเนี่ยเข้าใจถึงบทบาทการเป็นผู้ประกอบการมากยิ่งขึ้น ทั้งในด้านการบริหารจัดการและการรับมือกับความเสี่ยงผ่านการอบรมในศูนย์ของเรานะครับ และส่วนที่ 3 การสร้างธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม นอกจากจะมีไอเดียที่ดีและทักษะการบริหารจัดการแล้วเนี่ย การให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เหมือนกัน เราจะช่วยวางรากฐานความรู้ในการทำธุรกิจที่คำนึงถึงความยั่งยืน และมุมมองที่ให้ความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม โดยในโปรแกรมนี้นะครับ เยาวชนจะได้เรียนรู้ถึงทักษะที่จำเป็นต่อการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการการเงิน การบริหารธุรกิจ การรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น รวมถึงการสร้างมุมมองที่ยั่งยืนเพื่ออนาคตที่ดีกว่า โครงการนี้นะครับยังเปิดโอกาสให้เยาวชนจากหลากหลายพื้นที่ได้เข้าถึงทรัพยากรและได้รับการสนับสนุนในการเริ่มต้นทำธุรกิจ โดยเรานะครับยังมุ่งเน้นในการสนับสนุนธุรกิจขนาดเล็ก ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการกระจายรายได้และส่งเสริมความหลากหลายทางเศรษฐกิจอีกด้วย และนอกจากนี้โครงการของเรายังเน้นการสร้างการศึกษาที่มีคุณภาพในด้านธุรกิจ การเงิน และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ส่งเสริมให้เยาวชนสามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงในโลกธุรกิจ และด้วยงบประมาณเพียง 1 ล้านบาท เราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากมาย และวางรากฐานสำหรับอนาคตที่ยั่งยืน ผ่านการสนับสนุนเยาวชนที่จะกลายเป็นผู้ประกอบการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในอนาคต เพราะทุกความฝันเริ่มต้นได้จากการลงมือทำ